นมาแก้บนนะครับขายที่ดินได้นะครับจากไอ้ไข่วัดฉันมาเกียงนะครับการขายมาหนึ่งปีไมได้ขายครับมาบอกให้ลงไขวันเดียวนะครับก็ได้แล้วครับได้ขายแล้วครับที่ดินวันนี้ก็มีแสดงความดีใจกับคนเลยนะครับที่คนมาไหว้ลงไขภายในวันนี้นะครับ มาประกาศประกาศมาประกาศขายได้ปีแล้วเนาะปีปลายปี่ปลายแล้วเนาะเดี๋ยวอ๋อสำเร็จละเดี๋ยวสำเร็จแล้วเนาะมาบุญเนาะครับเนาะครับครับโชดีเน้อทั้งนี้ไปนะครับอ่าอ่าสำเร็จแล้วเนาะครับวันนี้เนาะเจ้าบโชคดีเน้อครับวันนี้นะล่ําให้รวยนะครับอ่าโอนมาเป็นปีเนาะครับมาได้ขายเนาะครับขอบคุณนะครับส2วันได้แล้วเนาะครับผมขอบคุณนะครับโชคดีเน้อ